SIAM Songkran Music Festival สองพันยี่สิบสี่ มหกรรมดนตรี อี ดี เอ็ม สนุกสุดเหวี่ยงรับสงกรานต์ สี่ วัน สี่ คืน เรียกได้ว่างานนี้เตรียมตัวกันให้พร้อมค่ะ ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์สุดยิ่งใหญ่กับความสนุกชุ่มฉ่ำกับมหกรรมดนตรี อี ดี เอ็ม โดยล่าสุด One Asia Venture ได้เตรียมจัดงาน SIAM Songkran Music Festival สองพันยี่สิบสี่ ที่ได้จับมือกับพันธมิตรระดับโลกสร้างปรากฏการณ์สงกรานต์แนวใหม่กันค่ะ ให้ได้สนุกสุดเหวี่ยงตลอด สี่ วัน สี่ คืนในวันที่ สิบสองถึงสิบห้า เมษายนนี้ ณ อาร์ ซี เอ Central Park ค่ะ โดยปีนี้จัดเต็ม production ในคอนเซปต์ The Celestial Odyssey ค่ะ นอกจากสนุกเพลิดเพลินกับดนตรีแล้วค่ะ ยังมีอาหารไทยค่ะ ให้ได้มาริมรสชาติความอร่อยจากร้านเด็ดร้านดังที่คัดสรรมาค่ะสำหรับความยิ่งใหญ่อลังการของเวทีค่ะ ทางผู้จัดงานทุ่มงบกว่า สองร้อย ล้านบาท กับระบบฉีดน้ำ สามร้อยหกสิบ องศาบนพื้นที่จัดงานกว่า สิบสอง ไร่ค่ะ ด้านคุณรัชตะธัญญาวุฒิประธานกรรมการและผู้ก่อตั้ง One Asia Venture ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าพร้อมยกระดับสงกรานต์ไทยให้ดังไปทั่วโลก อยากให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสกับอัตลักษณ์ประเพณีของไทย รวมถึงเสพดนตรีงานศิลป์และสำหรับใครที่สนใจไปเปิดประสบการณ์ความสนุกช่วงสงกรานต์นี้สามารถหาซื้อบัตรกันได้ค่ะ ได้ที่เว็บไซต์ SIAM Songkran .info ค่ะ หรือ Ticket Melon ราคาเริ่มต้นที่ สองพัน บาทต่อ หนึ่ง วัน สี่พันหกร้อย บาท สาม วัน โดยคุณผู้ชมสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สยามสงกรานต์ทุกช่องทางกันค่ะ
โอเค ก็ One Asia นะฮะปีนี้เราก็ปีที่ เก้า แล้วแหละ จริง ๆ ที่เราจะ refresh brand ครั้งนี้เราไม่อยากเรียกว่า rebrand เท่าไหร่ มันแค่ refresh นิดเดียว เนื่องจากว่าเราเพิ่ม product ใหม่ๆ เข้าไป เพิ่มการ acquire บริษัทใหม่ๆเข้าไป นอกจากแค่ทำ festival นะฮะ อย่างเช่นเรามีลงทุนในบริษัทที่ทำพวกโครงสร้างหรือว่าแสงสีของงาน เราไปลงทุนบริษัทรักษาความปลอดภัย เพื่อให้มาดูแลลูกค้าในงานได้ดีขึ้น เราไปทำเรือท่องเที่ยวดำน้ำนะฮะ Aruna Voyager นะครับ เรามีเครื่องดื่มของตัวเองที่เป็นแชมเปญนะครับ ดี ที แล้วก็นำเข้าพวกแฟชั่น accessory นะฮะที่เอาไว้ใส่กับตัว iPad iPhone เอ่อ Apple Watch นะครับ ชื่อ Golden Concept ตอนนี้ก็มีช็อปอยู่ที่เซ็นทรัลเอมบ s ซีนะฮะเราก็เลยรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่ตัวโลโก้ของเราอ่ะมันจะ entertain มากขึ้นแล้วกัน แล้วก็ดูเป็นรูปแบบที่มองเห็นและเข้าใจง่าย อ่านง่าย ๆ มากขึ้นครับ เราก็เลยถือโอกาสโฆษณาร่วมไปกับงานสยามสงกรานต์ที่มันกำลังจะถึงนี้ไปด้วยเลยทีเดียว ก็จริงๆแล้วเนี่ยพื้นพื้นของบริษัท One Asia ของเราอะนะฮะทำมา เก้า ปี เราเป็นคน book ศิลปินให้งานใหญ่ๆมาค่อนข้างเยอะ แล้วผมค่อนข้างมั่นใจว่าสยามสงกรานต์ปีนี้ที่เราจัดขึ้นมา ศิลปินที่เอาเข้ามาเยอะที่สุด แล้วก็เบอร์ใหญ่รวมตัวกันเยอะที่สุดแล้ว เพราะอย่างน้อยในไทยยังไม่มีใครจัด สี่ วันติดครับ มีแค่สยามสงกรานต์ที่จัด สี่ วันติด เรื่องศิลปินเราก็เลยมั่นใจว่าค่อนข้างเยอะและดีสุด ไม่ว่าจะเป็นการจัด sequence หรือ ranking ของเขา หรือว่าตัวยอดคนฟังใน Spotify นะเป็น global list artist ที่เรารวมไว้ให้ที่เดียวที่นี่เลย และนอกจากเรื่องศิลปินเนี่ย ตัว venue ของเราครั้งนี้เรามั่นใจในความสะดวกสบาย เนื่องจากว่าเรา partner กับห้างเนาะ Bravo บี เค เค ที่ให้เขาทำเป็น Box Office นะครับ ทุกคนเวลาไปรอตั๋ว ก็จะไม่ต้องร้อนละ ปีที่แล้วก็สงสารคนรอตั๋วฮะเราก็เลยไป partner กับเขาแล้วก็ที่จอดรถด้วยอะไรด้วยนะครับ venue ตอนนี้เป็นพื้นคอนกรีตทั้งหมด สามารถเต้นได้สบายตัว จริง ๆ พื้นที่เราเนี่ยรองรับได้ สองหมื่นห้าพัน คนนะฮะ แต่ตอนนี้เราเตรียมเอาไว้แค่ สองหมื่น คนครับ เพราะว่าทางเข้าออกรวมถึงความปลอดภัยของภาครัฐเนี่ยที่เขายื่นมาให้เราอะฮะเขาอยากให้เราใช้ที่ สองหมื่น แล้วก็มีทางเข้าออก สาม ทาง ซึ่งก็เรียบร้อยดีนะฮะห้าคนหลักแล้วกันเนาะผมขอพูด ห้า คนหลักก็จะเป็น Steve Aoki Tiesto Martin Garrix Vini Vici Zedd อ่าครับห้าคนหลัก นอกนั้นก็มีเยอะ Meduza Jax Jones คือเราเลือกตัวที่เป็น alternative ด้วยไม่ใช่แค่ mainstream เราอยากให้คนที่ได้เข้ามาในงานที่ฟังศิลปินที่เป็นแนวที่เขาชอบอะฮะได้ลองฟังแนวอื่นบ้าง ได้เปิดโลก เรียกว่าเป็น license เมืองนอกแล้วกันเนาะกับของเมืองไทยมานานละจนเราตกผลึกว่าจริงๆ ถ้าเกิดเราเอาความเป็นไทยอะฮะที่เป็นดีไซเนอร์ไทยไปรวมกันกับ skill ของต่างชาติ ชื่อบริษัท Live Legend นะไป search กันได้ ก็มาน่าได้สิ่งดีๆ สิ่งแปลกใหม่ออกมาให้คนได้ดูกันฮะ ก็เลยคิดว่าปีนี้เนี่ย production เราน่าจะอลังที่สุดนะ บวกกับตัว stage เนี่ยปีนี้เราเน้นย้ำเรื่อง ซี เอส อาร์ ของ Carbon Neutral นะครับ เราไม่ใช้โฟม เราใช้ทุกอย่างที่รีไซเคิลได้ ตัว stage เราจะเป็นไม่บอกไม่บอกไม่บอกแล้วกันว่าเป็นตัวอะไร แต่ว่าจะเป็น inflatable stage นะฮะ คือเหมือนบอลลูนนั่นเอง คือใช้เสร็จแล้วมันเอาไปย่อยสลายได้ด้วยครับ เข้าที่ ดับเบิลยู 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 ดอท SIAM Songkran ดอท อินโฟ นะฮะ กดซื้อบัตรได้เลย ถ้าเป็นบัตรวันเดียวเนี่ย จี เอ อยู่ที่ สองพัน บาท three day อยู่ที่ที่ สี่พันหกร้อย บาท ถ้าเกิดเป็น วี ไอ พี one day สามพันสี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็ วี ไอ พี three day แปดพันสี่ร้อย บาท แล้วก็ยังมีโต๊ะ วี วี ไอ พี นะครับสำหรับคนที่ชอบ Bottle Service Butler Fast Track ความสะดวกสบายทั้งหลายที่เราเตรียมเอาไว้ให้นะฮะ รบกวน add ไปที่ Line Official at SIAM Songkran นะ ก็อันที่ confirm แล้วแน่นอนเลยนะฮะ August สิบ สิบเอ็ด เนี่ย เราจองไปที่ M Sphere Hall ใหม่นะครับ ยู โอ บี Hall งานชื่อ Unseen Festival นะครับเราจะจัดขึ้นที่ห้างใหม่ของคุณ แอล M District นะฮะ อยู่ที่ hall ด้านบน แน่นอน August สิบ สิบเอ็ด จริงๆ อยากให้คนไทยมางานนี้เยอะๆนะฮะ เพราะว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่างานที่มีกลิ่นอายความความเป็นไทยอย่างเงี้ย แล้วมีเพลงหรือ production ระดับสากลนะมันไม่น่าจะหาได้ง่าย ไม่น่าจะเกิดขึ้นบ่อยๆ ก็อยากให้เชิญชวนเข้ามา แล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยแน่นอน